สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้ผมจะมาติดตั้งกล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นกล้องอัจฉริยะกล้อง Ai ไล่โจรนะครับ ยี่ห้อ iMiLAB รุ่น EC3 Pro ซึ่งแบรนด์ iMiLAB เป็นแบรนด์ที่ผลิตกล้องรักษาความปลอดภัยแนว Ai โดยเฉพาะ เขาอยู่ในเครือของ Xiaomi นะครับ เขามีหลายรุ่นมากๆ และตอนนี้ขายมากกว่า สิบห้า ล้านชิ้นจาก สามสิบ ประเทศทั่วทุกมุมโลก เพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยครับว่าเป็นกล้องที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานอย่างแน่นอน ตัวนี้ข้างกล่องเขาจะระบุว่าภาพคมชัดระดับ สอง เค มีระบบตรวจจับติดตามมนุษย์ ส่งเสียงไซเรนได้ ฝั่งนี้ก็จะบอกว่ามีระบบ Ai ในกล้อง เชื่อมต่อออนไลน์กับ Wi-Fi ได้ และก็มีระบบกันน้ำ ไอ พี หกหก อีกด้วยครับ ส่วน Memory นะฮะผมก็จะใช้เป็น เอส ดี card สองร้อยห้าสิบหก จิก และมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมกะบิต รองรับการบันทึกไฟล์ได้ถึง สี่ เค ทางร้านเขาก็จะมีขายพร้อมกล้องไปเลยนะครับ สำหรับการรับประกันเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็ม แต่ถ้าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ แล้วก็ทักแชทเพื่อลงทะเบียนผ่านข้อความ ก็จะได้รับประกัน สอง ปีครับ เมื่อผมแกะกล่องออกมา ก็จะเจอกับตัวกล้องและก็กล่องอุปกรณ์ต่างๆ นี่ฮะเป็นสีขาว หน้าตารูปทรงก็ดูทันสมัย เหมือนอย่างกับหมาน้อยไฮเทคเลยครับ มีเสา Wi-Fi สองเสา ก็สามารถปรับโยกได้ ข้อต่อก็แน่นมากครับ ก็ถือว่าวัสดุแข็งแรงทนทานดีครับ สังเกตเลนส์กล้องตรงนี้นะครับ เขาบอกว่ารูรับแสงเนี่ยกว้างถึง เอฟ สองจุดหนึ่ง เลยทีเดียว และก็ทำงานได้ดีเมื่อมีแสงน้อยๆ ส่วนอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ มีใบคู่มือการใช้งาน ใบการันตี แผ่นสติกเกอร์การติดตั้ง ไขควง และก็พุกน็อตครับ อะแดปเตอร์ก็จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ความยาวของสายก็ประมาณ สาม เมตร การติดตั้งแอป เมื่อเราเสียบปลั๊กปุ๊บ มันก็จะเปล่งเสียงแบบนี้ออกมาครับ
Waiting for connection. Waiting for connection.
พร้อมกับแสดงไฟสีส้มออกมา แต่ถ้าไม่มีไฟสีส้ม ก็ให้กดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้ค้างไว้ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้าไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Mi Home แล้วก็ติดตั้งครับ ถ้ามันขึ้นอะไรนะฮะเราก็กดยอมรับไปครับ จากนั้นก็ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อย มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา เราก็กดบวกเพิ่มอุปกรณ์เข้าไป ก็จะเจอกับอุปกรณ์กล้องวงจรปิดของเราครับ ให้กดที่กล้อง ให้เลือกเน็ตเป็น สองจุดสี่จี นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเน็ตบ้านไป มันก็จะให้สแกน คิว อาร์ Code เราก็เอามือถือเนี่ยไปสแกน คิว อาร์ Code หลังกล้องได้เลยครับ แล้วก็สร้างชื่อห้อง ถัดไปก็จะตั้งชื่อกล้อง หลังจากนั้นก็กดถัดไปเรื่อยๆเลยครับ ส่วนแชร์ตรงนี้นะ ผมก็กดข้ามไปก่อนครับ แล้วก็กดยอมรับ และนี่นะก็คือหน้าแอปของมันครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาไปติดตั้ง ผมจะติดตั้งที่บ้านหลังนี้ แล้วก็หาพื้นที่ที่มันเหมาะสม ผมเจอแล้วครับ ผมเลือกตรงนี้แหละครับ แล้วก็จะวางแผ่นสติกเกอร์ลงไป สติกเกอร์ตัวนี้มันก็จะมีรูอยู่สี่รู ซึ่งมันวางในตำแหน่งพอดีกับรูน็อตเลยครับ ผมก็จะใช้ดินสอระบายทำเครื่องหมายเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งนะที่เขาใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ครับ ดอกสว่านผมก็จะใช้เบอร์ ห้าจุดห้า มันก็จะพอดีกับพุกที่แถมมาให้ครับ หลังจากนั้นก็ใช้สว่านเจาะรูได้เลย เอาพุกใส่ สายด้านหลังตรงนี้นะเขาเผื่อขยับให้วางไว้ลักษณะนี้ครับ หลังจากนั้นก็ขันน็อตให้เรียบร้อย และก็ให้ดึงพลาสติกที่หน้าจอออก เสียบแจ็ค เสียบปลั๊ก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของการติดตั้ง เครื่องมันก็จะเริ่มทำงาน หมุนซ้ายหมุนขวา ก็เป็นอันใช้งานได้ เรามาเช็คภาพกันเลยครับ เขาก็จะให้มุมมองนะ กว้างถึง หนึ่งร้อยสิบ องศา มุมแผนภาพจากซ้ายไปขวาในแนวนอนเนี่ย ได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยครับ ส่วนมุมขึ้นลงสามารถปรับด้วยมือถึง ห้าสิบ องศาครับ ต่อไปก็มาดูฟังก์ชันการใช้งานกันครับ ถ้าดูจากในแอป ปุ่มลูกศรตรงนี้นะ ก็จะเป็นการแพลนกล้องซ้ายขวา ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับภาพ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็น เอช ดี หรือว่า สอง เค ครับ ปุ่มโทรศัพท์ถ้าเรากดก็จะเป็นปุ่มคุยสนทนากับคนที่อยู่หน้ากล้องได้ครับ
ฮัลโหล ทดสอบการสนทนาหนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบการสนทนาหนึ่ง ได้ยินชัดหรือเปล่า
ส่วนด้านล่างซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มการแจ้งเตือนเมื่อมีสิ่งเคลื่อนไหวที่หน้ากล้อง แต่มันจะแจ้งเฉพาะในแอปเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากให้มันแจ้งเตือนที่โทรศัพท์ ก็ให้ไปกดที่รูปเฟืองด้านบนขวา แล้วก็กดเปิดการแจ้งเตือน เวลามันมีสิ่งของหรือว่าคนขยับ มันก็จะเด้งการแจ้งเตือนไปที่มือถือของเราทันทีครับ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าหากมีสิ่งที่ไม่ปกติอยู่ภายในบ้านของเรา เราก็สามารถกดเสียงไซเรนจากปุ่มตรงนี้ได้เลย กล้องมันก็จะส่งสัญญาณเตือนออกมา ก็ทำให้โจรหรือผู้ไม่หวังดีเนี่ยมันตกใจครับ และเราก็สามารถขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นได้ และเขาก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นระบบ เอ ไอ ตรวจจับมนุษย์ โดยวิธีเปิดการใช้งานก็ให้กดปุ่ม สาม ขีดตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Camera Setting ให้กดปุ่ม Human Tracking ตรงนี้ให้เป็นสีเขียว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นสิ่งของขยับหรือว่าผีหลอก กล้องเขาก็จะไม่หมุนตามนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่มนุษย์
มันไม่ใช่มนุษย์
แต่เมื่อมันรู้ว่าเป็นมนุษย์ มันก็จะแพลนกล้องตาม ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหน มันก็หันกล้องตามครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะที่เขาบอกไว้ก็คือ สามารถกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี หกหก ครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพตอนช่วงค่ำกันบ้างนะครับ ภาพตอนกลางคืนก็ถือว่าสวยชัดอยู่นะครับ และเขาก็ยังมีโหมดอินฟราเรด โหมดอินฟราเรดมันก็เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มันมืดมากๆ มันก็จะทำงานได้ดี เห็นรายละเอียดภาพขาวดำได้ชัดเจนครับ เราสามารถเข้าไป setting จุดสามจุดมุมขวาบนตรงนี้ Camera Setting Night Vision Setting ก็จะมีให้เลือกถึง สาม แบบ แบบแรกก็จะเป็นแบบออโต้ แบบที่สองก็จะเป็นการเปิดทำงานอินฟราเรดตลอดทั้งคืน และแบบที่สามก็จะเป็นการปิดอินฟราเรดครับ ก็สรุปได้ว่ากล้อง imilab ec3 Pro ตัวนี้เป็นกล้อง Ai สามารถไล่โจรได้ ได้ภาพสวยคมชัดในระดับ สองเค สามารถเปิดไซเรนได้นะ แจ้งเตือนสำหรับผู้ไม่ประสงค์ดี และก็สนทนาโต้ตอบกันได้
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ
มี Color Night Vision ให้ภาพสีตอนกลางคืน โหมดอินฟราเรดก็ดีเยี่ยมเลยครับ และก็มีระบบตรวจจับและติดตามมนุษย์ได้ มีระบบกันน้ำ ไอ พี หกหก ก็คือมันป้องกันน้ำจากการฉีดแบบรุนแรงที่ตัวอุปกรณ์ได้จากทุกทิศทางครับ ซึ่งแบรนด์ iMiLAB Thailand ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ สาม แบบเต็มตัวแล้ว เขามีช่องทางจัดจำหน่ายบนแพลตฟอร์มนะฮะ Shopee Lazada และก็เว็บไซต์ ไอมีแล็บไทยแลนด์ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามชมครับ